สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 ตุลาคม 2564 นางอาภัสรา ชุมทอง จัดหางานจังหวัดสุรินทร์ พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ประจำปี 2564 เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายสวรรคต วันที่ 13 ตุลาคม 2564 ณ วัดศาลาลอย พระอารามหลวง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายสุวพงศ์ กิติภัทย์พิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธี วันที่ 14 ตุลาคม 2564 ปฏิบัติงานตามโครงการคุ้มครองป้องกันการหลอกลวงและลักลอบไปทำงานต่างประเทศ กรณีถูกระงับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ในพื้นที่อำเภอพนมดงรัก และอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยให้คำแนะนำวิธีการไปทำงานต่างประเทศแบบถูกต้อง ให้กับครอบครัวผู้ถูกระงับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศจำนวน 2 ราย และวันเดียวกันนี้สอบข้อเท็จจริง กรณีคนหางานในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ถูกชักชวนไปทำงานเป็นลูกเรือประมง และถูกทางการมาเลเซียจับกุมดำเนินคดีในข้อหาไม่มีใบอนุญาตทำงาน และข้อหาทำการประมงนอกเขตน่านน้ำโดยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศมาเลเซีย ถูกส่งกลับภูมิลำเนา ซึ่งหากพบข้อเท็จจริงว่ามีสายนายหน้าชักชวนไปทำงานต่างประเทศ ก็จะดำเนินคดีโดยเด็ดขาด ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน พุทธศักราช 2528 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ประสานสถานประกอบการจำนวน 2 แห่ง เพื่อจัดหาตำแหน่งงานว่างรองรับผู้ประสบอุทกภัย และจัดหาแรงงานไทยทดแทนแรงงานต่างด้าว รวมไปถึงการผลิตสื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน จัดหางานจังหวัดสุรินทร์ เชิญชวนประชาชนทั่วไป ผู้ว่างงาน ผู้ถูกเลิกจ้าง ร่วมชมไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ และลุ้นรับของรางวัล ในวันที่ 21 ตุลาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสมัครและสัมภาษณ์งานในวันที่ 28 ตุลาคม 11 พฤศจิกายน และ 25 พฤศจิกายน 2564 นี้ สอบถามข้อมูลตำแหน่งงานว่าง และบริการอื่นๆ ของสำนักงานได้ที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ โทร 044-513-223